สมมุติว่าผมเป็น interior แล้วกันเนาะอยากจะไปตกแต่งคอนโดให้กับตากล้องผมอะไรเงี้ยสมมุตินะครับ เราก็สามารถเอา iPad เนี่ยถ่ายรอบห้องไว้แบบนี้เลย ฟุบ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 อย่างอันนี้คือห้องในสตูดิโอของเราเองนะครับ เราก็สแกนมาเป็น CAD แล้วเราก็สามารถซูมดูว่าเออตรงนี้มันควรจะตกแต่งอย่างนั้นนะ ระยะนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับมุมมองเนี่ยให้กลายเป็น 3 มิติได้ อันนี้คือเราถ่ายกันโง่ๆนะครับ Genshin Impact Genshin Impact นะครับ คุณเล่นได้แบบ 120 frame rate ซึ่งไม่มีแท็บเล็ต Android ตัวไหนในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ที่ผมเคยเล่นมาหรือผ่านหน้าผ่านตาหรือรู้จักเล่นได้ เอาง่ายๆครับ Snapdragon 8 Gen 1 ที่ผมมีอยู่เนี่ย เอาให้มึงเล่น 60 ให้ลื่นก่อน นี่คือคำนิยามที่จะให้ความแรงกับมันได้นะครับ แต่ไม่ใช่กับ iPad ไม่ใช่กับ iPhone 13 Series ครับ iPhone 13 Pro 13 Pro Max เนี่ยคุณเล่นไปเลย ลื่นปื๊ดสกูตการ์ด
I wanna take you to a place not very far from here.
ก็กลับมาเจออีกครั้งกับการรีวิว iPad ซึ่งรอบนี้เนี่ยเป็น iPad Air 5 แล้วก็ iPad Pro M1 นะครับ หลายๆคนนะครับรวมถึงผมด้วยเนี่ยมีความใคร่รู้ว่า iPad Pro M1 ที่มันเรียกว่าเป็นราชาของแท็บเล็ตในท้องตลาดในปัจจุบันนี้เนี่ยทั้งกล้องทั้ง performance เนี่ยนะครับกับน้องเล็กของค่ายแต่เป็นน้องเล็กที่กล้าเหยียบตีนรุ่นพี่เฮ้ยมันปีนเกลียวนะครับมันใช้ชิป M1 มันให้แรม8กิกมาในราคาเริ่มต้นที่ถูกกว่ากันประมาณ 6-7,000 บาท มันปีนเกลียวนะเนี่ย6-7,000 บาทนะครับ 7,000 บาทสำหรับผู้ใหญ่บางคนที่ทำงานแล้วอาจจะรู้สึกว่าไม่เยอะฉันเพิ่มเงินได้ หรือถ้าเป็นคนที่ซื้อความจุ 256 กิกของทั้งคู่ก็บอกว่าเฮ้ยมันเหลือแค่ 5,500 เองพี่ ถ้าเป็นผู้ใหญ่อาจจะรู้สึกว่ามันแค่นิดเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กๆ นักเรียนนะครับน้องๆนักศึกษาไอการที่คุณจะไปบอกว่าเอ้ยเพิ่มเงินแค่ 5,000 เพิ่มเงินแค่ 7,000 ไม่แค่นะครับตอนผมเป็นเด็กมหาลัยเนี่ย 7,000 นี่ผมเก็บเงินประมาณครึ่งปี เพราะว่าพอเก็บได้1,000ปุ๊บเพื่อนก็จะชวนไป drink กูก็ไปกับเขาไม่เหลือเก็บสักทีเห็นไหม 7,000 ของเด็กเนี่ยมันเยอะแต่ 7,000 ของผู้ใหญ่มันไม่ได้เยอะมาก ดังนั้นสำหรับบางคนในคลิปนี้นะถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาคุณไปซื้อโปรจบไม่ต้องข้องใจอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเงินคือปัญหาของชีวิตแล้วอยากรู้ความต่างในแต่ละด้าน เพื่อเอาไปใช้เรื่องของการตัดสินใจก่อนจะซื้อ ผมแนะนำให้คุณดูคลิปนี้ ส่วนใครที่เงินไม่ใช่ปัญหาคุณปิดคลิปนี้แล้วไปซื้อโปรได้เลย หรือจะพี่จะไปซื้อขี้เกลืออะไรก็ได้ของพี่คลิปนี้คงไม่ได้ให้คำตอบอะไรกับพี่ขนาดนั้นโอเคไหมอันนี้คุยกันก่อนนะครับสำหรับผมที่มีคำถามแล้วผมอยากจะทำโอเคไหมอ่ะทีนี้กลับมาที่ iPad Pro M1 นะครับกับ iPad Air 5 นะครับซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเรียกให้ถูกต้องตามหลัก เดี๋ยวมีแฟนคลับ Apple มาแซะผมอีกว่าเรียกผิดนะครับ iPad Pro 11 นิ้วชิป Apple M1 ปี 2021 กับตัว iPad Air 2022 อ่ะเพราะว่านี่คือชื่อทางการของเขานะ เรียกให้มาถูกต้องก่อนนะครับ ราคาเริ่มต้นครับ iPad Pro นะครับจะเริ่มต้นอยู่ที่ 27,900 บาท ส่วน iPad Air 5 จะเริ่มต้นอยู่ที่ 20,900 บาท และในความจุเริ่มต้นของทั้งคู่มันต่างกัน ตัว iPad Pro เนี่ยจะให้มาเป็น 128 กิกเลย คือพร้อมใช้งาน แทบจะไม่ต้องอัปเกรดแล้วด้วยซ้ำยกเว้นว่าคุณจะตัดต่อวิดีโออะไรเงี้ย แต่ iPad Air 5 เนี่ยนะครับ มันจะให้มาเป็นแค่ 64 กิก ซึ่งเพียงพอสำหรับคนที่จดบันทึกสำหรับคนที่ลงแค่แอปดูหนังฟังเพลงเรียนออนไลน์ ไม่ได้ต้องการลงเกมเยอะแยะ ไม่ได้ต้องการบันทึกหน้าจอนู่นนี่นั่น ไม่ต้องการตัดต่อวิดีโอในนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออมันพอ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการอัปเกรด มันก็ต้องอัพขึ้นไปเป็น 256 กิก เพิ่มเงินอีก 5,000 บาท ถ้าเอาความจุ 5,000 บาท ถ้าเอาราคาที่มันเท่ากันนะครับ ส่วนต่างของ Air กับ Pro ที่เป็น 256 เนี่ยนะครับ มันจะห่างกันจาก 7,000 มันจะเหลือแค่ 5,500 ซึ่งอันนี้คุณต้องตัดใจเองว่าคุณจะเอาความจุไหน ถ้าเริ่มต้นเนี่ย Pro มันพอ Air เนี่ยจะจำกัดนิดนึง ถ้าเป็น 256 อันนี้ก็ห่างกัน 5,000 อันนี้ก็แล้วแต่ว่างบคุณไปถึงแค่ไหน อีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ อยากจะบอกว่าตัวฟิล์มด้านหน้า เผื่อใครจะซื้อฟิล์มจากในเน็ตไปติดนะ ฟิล์มด้านหน้าของตัว Pro 11 กับตัว Air 5 มันสามารถใช้งานร่วมกันได้ ที่ผมรู้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมใช้ฟิล์ม <laughs> ของ iPad Pro อยู่ พอดีผมเหลือฟิล์มของ iPad Pro 11 นิ้วอยู่อันนึงก็มาแปะก็ใช้ได้ปกติไม่มีปัญหานะครับเว้าตรงเลนส์กล้องให้ด้วยรอเลย แต่ว่าเคสเนี่ยไม่สามารถใช้งานร่วมกันได้ แล้วก็อุปกรณ์เสริมอื่นๆ อย่างเช่นตัว Apple Pencil สามารถใช้งานร่วมกันได้เพราะว่าใช้ Gen 2 เหมือนกันนะครับตัว Smart Keyboard ตัว Magic Keyboard สามารถใช้งานร่วมกันได้โอเคไหมนี่คืออุปกรณ์เสริมมันมีขายในช็อปแล้วก็สามารถใช้งานร่วมกันได้รวมถึงตัว dongle หัวชาร์จสายชาร์จใช้งานร่วมกันได้หมดเลยนะครับโอเคไหมจบสั้นๆตามนี้นะครับเรื่องของ spec นะครับอันนี้ผมขอไม่เล่าแล้วกันเนาะผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับจริงแล้วมันแตกต่างกันอยู่แค่รายละเอียด detail นิดหน่อยอย่างเช่นตัวหน้าจอตัว Pro มันเป็น 11 นิ้ว ตัว Air 5 เนี่ยมันเป็น 10.9 คือห่างกัน 0.1 อ่ะนิดเดียว refresh rate ของหน้าจอของตัว Pro เนี่ยจะเป็น 120 Hz ตัว Air เนี่ยจะเป็นแค่ 60 ลำโพงของตัว Pro จะมีมาให้ 4 ตัวลำโพงของตัว Air มีมาให้ 2 ตัว ตัวพอร์ตการเชื่อมต่อ Type C ของตัว Pro เป็น Thunderbolt 4 ของ Air เป็น 3.1 Gen 2 คือเร็วเหมือนกันต่อจอได้เหมือนกันแต่ไอตัว Pro เนี่ยมันเร็วกว่าเยอะทำงานได้เยอะกว่าจบกล้องหน้าเหมือนกัน 12 ล้าน กล้องหลังของตัว Pro เนี่ยนะครับจะให้มาทั้งหมด 3 ตัว มีเลนส์ Ultra Wide นะครับ มีเลนส์ Normal แล้วก็มี LiDAR Sensor นะครับ ส่วนตัว Air เนี่ยจะมีแค่เลนส์หลักเท่านั้นนะครับ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันเนาะในเรื่องของ spec นะครับ แล้วก็ราคาความต่างกันอยู่นิดหน่อยในเรื่องของเลขกระดาษ แต่ว่าการใช้งานจริงเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึงโอเคไหมหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับก็จะมีเรื่องของโซเชียลมีเดียกล้องเกม ตัดต่อแบตเตอรี่ การใช้งานทั่วไปปัญหาประจำรุ่นมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันนะครับคุณสนใจหัวข้อไหนคุณก็สามารถเลือกได้ตามไทม์ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยโอเคไหมเอาเริ่มจากเรื่องของโซเชียลมีเดียก่อนแล้วกันนะครับโซเชียลมีเดียครับแน่นอนว่าความแรงของทั้งคู่เนี่ยคุณปล่อยผ่านได้นะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันเป็น iPad OS Gen ใหม่ก็คือ iPad OS 15.4 การใช้งาน 2 หน้าจอนะครับการใช้งาน widget ด้านหน้าหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับมันดีด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้วซอฟต์แวร์มันคือที่สุดของแท็บเล็ตในปัจจุบันนี้นะครับสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างก็คือตัวหน้าจอครับหน้าจอของ iPad Pro เนี่ยมันจะเป็น refresh rate 120 Hz ถ้าเกิดว่าคุณทำงานทั้งวันนะครับหรือว่าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการไถฟีดแบบลื่นๆนะครับแน่นอนครับว่า Pro ดีกว่า ในส่วนนี้เนี่ย Air สู้ไม่ได้เพราะว่า Air เนี่ยแรงก็จริงครับซอฟต์แวร์ gen ใหม่ก็จริงแต่ว่า Air เนี่ยยังเป็นหน้าจอแค่ 60 Hz อยู่ ถ้าคุณนึกไม่ออกว่ามันต่างกันแค่ไหนนะครับเหมือนคุณเล่น iPhone 12 Pro Max กับ iPhone 13 Pro Max Feeling มันจะประมาณนั้นเผื่อใครแบบหา iPad ใกล้ตัวไม่ได้คุณก็ดู iPhone เอาละกัน Feeling มันจะแบบนั้นเลยครับแรงเหมือนกันทั้งคู่แต่ตัวหนึ่งมันได้ 120 ตัวหนึ่งได้แค่ 60 มันก็เลยโดนจำกัดอยู่แค่นั้นแต่ถามว่าขนาดต่างกันไหมไม่ต่างอย่างมีนัยยะ Feeling การ touch ต่างกันไหมแน่นอนว่าตัว Pro ดีกว่า แต่ว่าถ้าเทียบว่า touch ติดนิ้วมันติดนิ้วด้วยกันทั้งคู่นี่มันต่างแค่เรื่องนี้เป็นเรื่องของ feeling นะตัว iPad Pro เนี่ยนะครับพอมันไปใช้งานกลางแดดเนี่ยมันจะกินแบตมากกว่า Air 5 อย่างชัดเจนเพราะว่าจอเนี่ยเป็น 120 Hz และเป็นจอ panel แบบ IPS นี่คือจุดที่คุณจะต้องระมัดระวัง ส่วนการดูหนังฟังเพลง ทั้งคู่มีจุดติเหมือนกัน คือเวลาเราดูหนังใน Netflix มันจะเป็นบั้งๆออกมา ถ้านึกภาพไม่ออกมันจะเป็นแบบนี้ครับ คือจอมัน 11 นิ้วใช่ไหมแต่เวลาเราดูหนังใน Netflix อะครับมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับมันเหลือที่เนี่ยแทบจะเท่ากับตัวหนังเลยนึกออกไหมขนาดกลางแล้วมันก็ยังแบบมันก็ยังไม่เต็มอะนะฮะที่แท็บ Android อย่างเช่นพวก Galaxy Tab หรืออะไรเงี้ยครับพื้นที่ที่เป็นขอบดำๆด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมันจะน้อยกว่านี้ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่บางคนที่เขาซีเรียสเรื่องพื้นที่นะเขาก็จะไม่ชอบนะครับอันนี้อาจจะต้องหักคะแนนไปในเรื่องนี้แต่ถามว่าเป็นปกติไหมของ iPad เป็นปกติผมใช้ iPad มาตั้งแต่ iPad 1 2 3 ไล่ขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดก็เป็นสัดส่วนของเขาที่คุณจะต้องยอมรับให้ได้นะส่วนตัว Air 5 ก็เหมือนกันเวลาเราดู Netflix ก็จะทรงๆแบบนี้เลยครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับมันดูได้ไม่เต็มครับไม่ว่าคุณจะกางมันก็จะแบบเหลือพื้นที่ข้างบนข้างล่างค่อนข้างเยอะอยู่นะครับนี่ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนนะถ้าเป็นการดูหนังแล้วคุณจะต้องเอาแบบคุณภาพคุณจะต้องเอามันเต็มจอเอาสีสันสดใสอะไรเงี้ย rate ราคานี้เนี่ยนะครับคุณก็จะมีพวก Galaxy Tab หรือว่าพวก Mi Pad 5 Pro อะไรเงี้ยที่มันมาค้ำคออยู่นะครับกับคุณภาพที่มันดีกว่านี้อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนส่วนเรื่องของเสียงนะครับอันนี้สำคัญเลยเว้ยเดี๋ยวผมลองเปิดให้ฟังแบบสั้นๆนะลองฟังดูเนี่ยสั้นๆเลยนะสัก5วิพอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอ้โหเหี้ยแบบเหมือนเราไปอยู่ในหนังเหมือนผู้ยิงเองอะ <laughs> มือนี่สั่นกันเลยทีเดียวลองดูของแอร์ฮะนี่เปิดให้เต็ม max เหมือนกันนะ
ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมคนทั้งโลกเกลียดไอ้หมอนี่ นายต้องลองใช้ห้องน้ำต่อจากเขา ถ้านายได้ใช้ห้องน้ำต่อจากโอซามา นายจะรู้ว่าการก่อการร้ายที่แท้จริงคืออะไร
เห็นไหมคือมันแบบมันเน้นแบบดูหนังรู้เรื่องแล้วถ้าเกิดฟังเพลงเนี่ยมันจะยิ่งชัดเลยครับว่าไอตัว Pro เนี่ยมันดีกว่าผมเคยทำไว้ให้ดูแล้วนะครับในคลิปแกะกล่องลองไปดูได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการดูหนังแล้วก็ฟังเพลงถ้าฟังเพลงเนี่ยผมให้ Pro แบบ 10 10 เลยนะผมไม่ติแต่ว่า Air เนี่ยผมลองเทียบ Air 4 กับ Air 5 ไม่มีพัฒนาการใดๆ <laughs> คือเหมือนกันเป๊ะนะครับคือโอ้โหมัน Air 4 มา Air 5 มันเท่าไหร่ปีครึ่งใช่ปะแทนที่พี่จะแบบพัฒนาลำโพงให้มันดังขึ้นไม่ต้อง4ตัวก็ได้นะขอ2ตัวแบบดีกว่าเดิมหน่อยนึงก็ยังดีแต่เนี่ยแม่งแบบเหมือนกันเป๊ะอะดังนั้นก็รู้สึกว่าให้สัก8แล้วกันเนาะในเรื่องของการฟังเพลงนะครับมันยังไม่ได้ดีเท่ากับ Pro แล้วก็เทียบกับ Samsung ก็สู้ไม่ได้ Samsung ให้มา4ตัว8ตัวแล้วนะครับ Xiaomi ก็ให้มา4ตัว8ตัวตัวนี้ 20,000 ให้ลำโพงมาแค่ 2 เท่านั้น แล้วก็เสียงไม่ได้ดังมาก มิติก็กลางๆ เฉยๆนะครับนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังไว้ในเรื่องของการเล่นโซเชียลมีเดียแล้วก็การดูหนังฟังเพลงนะครับถัดไปเรื่องของการทำงานแล้วกันนะครับทำงานโดยการใช้ปากกาแล้วก็กล้องนะครับกล้องกับปากกาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เป็นวัยทำงานอย่างผมอย่างเงี้ยใช้ปากกาในการจดบันทึก ใช้กล้องในการประชุมกับลูกค้านะครับวิดีโอคอลคุยกับทีมงานเวลาแบบโควิดมาเข้าออฟฟิศไม่ได้อะไรเงี้ย work from home ที่บ้าน หรือว่าน้องๆนะครับที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับอยู่บ้านอยากจะแบบเอ้ยประชุมออนไลน์กับคุณครูนะครับเรียนออนไลน์กัน หรือว่าใช้กล้องในการวิดีโอคอลคุยกับแฟน <laughs> หรือว่าสมัครงานก็ได้แล้วแต่เนี่ยแต่คุณจะเอาไปใช้งานกันนะครับถ้าเป็นปากกาเนี่ยนะครับเหมือนกันทั้งคู่ feeling การเขียนก็พอๆกันแต่ว่าแน่นอนครับว่าด้วยตัว Pro เนี่ยจอมันเป็น 120 Hz เวลาเราเขียนเนี่ยมัน real time เลยครับมันเร็วมากฟูดฟาสอันประหนึ่งว่าแบบกระดาษจริง ๆ เลยอ่ะมันจะให้ feeling ที่ดีกว่าอีก step หนึ่งแต่ถ้าถามผมโดยส่วนตัวนะครับผมว่ากับราคาที่เราเพิ่มขึ้นมา 7,000 หรือว่า 5,000 บาทเนี่ยมันแลดูจะไม่ค่อยคุ้มค่ากันเท่าไหร่ เพราะว่าทั้ง iPad Pro ทั้ง iPad Air นะครับมันมีความจริงบางอย่างซ่อนอยู่ คือคุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก 5,000 บาท หรือ 4,000 บาท เพื่อซื้อ Apple Pencil มันไม่เหมือน Galaxy Tab ที่เขาแถมมาให้เลยนะครับ iPad เนี่ยคุณจะต้องซื้อเพิ่มเองดังนั้น 5,000 บาทที่จ่ายเพิ่มขึ้นมาแล้วได้จอลื่นๆ ผมอาจจะเอาตรงนั้นเนี่ยไปซื้อปากกาใช้กับ Air 5 ดีกว่าไหม อันนี้แล้วแต่นะครับคำถามมันปลายเปิดเพราะว่าผมไม่รู้ว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยเขาจะมีbudget เยอะขนาดจะไปซื้อปากกาเพิ่มอีกไหมโอเคไหมนี่คุณต้องจัดการเงินของตัวเองแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีเงินเหลืออยู่ 30,000 รู้สึกว่าอยากจะซื้อ Pro คุณจะไม่ได้ปากกานะเพราะว่าแค่ตัวเครื่องมันก็ล่อไป 17,000 18,000 แล้วอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอามาซื้อตัว Air แน่นอนครับราคา 20,000 ผมต่อให้คุณอัปเกรดไปซื้อตัว 256 เลย 25,000 คุณก็ยังมีเงินเหลือไว้ซื้อปากกาอีก 5,000 นี่คือสิ่งที่มันจะได้กลับมานะครับนอกจากปากกาที่คุณจะต้องซื้อเพิ่มแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าตัวซอฟต์แวร์ที่ต้องใช้เนี่ยมันจะต้องซื้อเพิ่มด้วย เพราะว่าตัวโน้ตของเขาที่ให้มาเนี่ยถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับแต่มันมีบางอย่างที่มันดีกว่านั้นมากๆ อย่างเช่นแอป Third Party ที่ผมเชื่อว่าคนที่ใช้ iPad หลายๆคนใช้อยู่คือ Notability กับ Good Note ถ้าผมแนะนำนะ ส่วนตัวผมชอบใช้ Good Note นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครถนัดแบบไหนแต่ว่า Good Note กับ Notability มันต้องซื้อ คุณจะต้องเตรียมเงินไว้ซื้อซอฟต์แวร์พวกนี้อีก มันจะไม่เหมือนกับ Samsung Samsung เนี่ย Galaxy Tab มันจะให้ซอฟต์แวร์ที่ดีกว่า Third Party แต่ iPad Third Party ผมว่าดีกว่าโรงงานทำมาให้ อันนี้คุณก็ต้อง weight น้ำหนักกันเอาเองนะครับว่าคุณชอบแบบไหนนะครับ อีกอันนึงนะครับที่หลาย ๆ คนใช้งานด้านปากกาก็คือตัว Procreate นะครับ Procreate มันจะเป็นตัวแอปพลิเคชันที่ให้เราเนี่ยไปวาดรูปหรือว่าแต่งรูปในนั้นได้นะครับ ซึ่งภาพปกของช่องตั้มยังเนี่ยนะครับก็จะเป็นการทำผ่านแอปพลิเคชัน Procreate ด้วยนะครับเห็นไหมใช้นิ้ววาดก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ปากกาก็ได้ อันนี้ Procreate มันค่อนข้างจะเปิดกว้างนะครับ ทีนี้การทำงานกับ Procreate เนี่ยนะครับมันจะเหมือนกับเราทำกับ Adobe Premiere Pro หรือว่า Lightroom ก็คือเราจะสร้าง layer ขึ้นมาเพื่อวาดทับวาดทับ layer หนึ่งเราอาจจะร่างกรอบไว้ layer หนึ่งอาจจะลงสี layer หนึ่งอาจจะเก็บงานหรืออะไรเงี้ยครับการที่มันสร้าง layer ได้เยอะๆเนี่ยมันจะต้องใช้ CPU ใช้ RAM ที่มันเยอะมากขึ้นนะครับอย่างเช่นถ้าเป็น iPad Air 4 มันจะสร้างได้แค่ประมาณ 40 layer ถ้าเป็น iPad Pro M1 ครับจะสร้างได้ทั้งหมด 83 layer คูณ 2 ไปเลย เพราะว่า RAM ที่มันให้มาเนี่ยนะครับใน Air 4 มันให้มาแค่4 กิก Pro M1 ให้มาทั้งหมด8 กิกดังนั้นมันมี space ให้คุณได้มาทำ layer ได้มากขึ้นสำหรับคนทั่วไปคงไม่รู้สึกอะไรอย่างผมใช้ไม่เคยเกิน 5 แต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบทำงานหาเงินกับ Procreate เนี่ยเห็นแค่นี้เขาว้าวแล้วนะครับเพราะว่าเขาทลายขีดจำกัดบางอย่างในการสร้างสรรค์ผลงานเขาไว้แต่ในวันที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้นะครับตัว Procreate อาจจะยังไม่ได้อัปเดตให้กับตัว iPad Air 5 ละมั้งเพราะว่า iPad Air 5 เนี่ยสร้าง layer ใน Procreate ได้แค่8 layer เท่านั้นน้อยกว่า Air 4 ด้วยซ้ำคิดว่านะน่าจะเป็น bug หรือไม่ก็ยังไม่ได้แบบ optimize มาให้กับตัวนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะได้เท่ากับตัว Pro เพราะตัว Pro กับตัว Air 5 RAM เท่ากัน CPU เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะหรือว่าจะเป็นเพราะว่าความจุเริ่มต้นของผมมันแค่64 กิกหรือเปล่าผมคิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องนั้นนะเพราะว่าตัว Air 4 ที่ผมได้40 layer เนี่ยก็เป็น64 กิกเหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่ทีนี้การใช้งานกล้องเนี่ยต้องบอกก่อนว่า Air 5 กับ Pro เนี่ยมีส่วนที่คล้ายคลึงกันอยู่พอสมควรเหมือนกันแล้วก็มีส่วนที่มันต่างกันอยู่พอสมควรเหมือนกันถ้าเป็นกล้องหน้านะครับโดยสรุปเลยนะกล้องหน้าเหมือนกันกล้องหน้าของทั้งคู่เนี่ยนะครับให้มาเป็นความละเอียด12ล้านนะครับแล้วก็มีมุมมองที่กว้างมากเป็นกล้องหน้าที่เขาเรียกว่า Ultra Wide Angle มีฟีเจอร์ Center Crop มาให้กว้างแค่ไหนครับ122 องศากว้างกว่าเลนส์ Ultra Wide เลนส์หลังหลายๆตัวที่ทุกคนใช้กันอยู่ที่บ้านอีกด้วยซ้ำมันกว้างได้แค่ไหนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะเหมือนกันเลยนะครับมุมมองเท่ากันเป๊ะซึ่งกล้องตัวนี้เป็นกล้อง gen ใหม่นะเป็นกล้องที่เมื่อก่อนเนี่ยมีให้ในเฉพาะรุ่น Pro นะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็มีกันตัว Air 9 ตัว Gen 9 ก็มีถูกสุดเลยนะก็ให้กล้องหน้าตัวนี้มาตัว mini 6 ก็ให้กล้องหน้าตัวนี้ตัว Air 5 ก็ให้กล้องหน้าตัวนี้ <laughs> ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องปกติไปนะครับเนี่ยอย่างอันนี้คือมุมมองโดยปกติของ iPad ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราจะลองใช้งานแบบ Super Wide Angle ดูนะครับฟับเห็นไหมกว้างขึ้นเยอะไหมลองดู normal ฟับ Super Wide Angle ฟับเป็นไงคนละเรื่องกันเลยนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันน่ะดูดินี่ normal เปิด super wide angle ฟับนะครับอยากจะบอกว่าข้อดีของมันก็คืออย่างที่บอกครับมันเก็บมุมมองได้กว้างแล้วก็มี2มุมมองให้เลือกคือ normal กับ ultra wide ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบเลนส์ ultra wide อยู่แล้วนะครับข้อเสียของมันคือเวลาเราถ่ายที่มืด noise มันจะเยอะกว่า Air 5 เอ้ย noise มันจะเยอะกว่า Air 4 หรือว่าตัวกล้องที่เป็น gen เก่า7ล้านก็ต้องเลือกว่าคุณจะเอากว้างหรือคุณจะเอาชัดวิดีโอกล้องหน้าครับถ่ายได้เหมือนกันเลยคือ Full HD 60 นะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยเหมือนกันเลยคือ 4K 60 เช่นเดียวกันแต่ว่าพอเป็นกล้องหลังปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งที่มันต่างคือตัวเลนส์ของ iPad Pro เนี่ยมันจะมีเลนส์ Ultra Wide มาให้ด้วยอีก1ตัว10ล้านนะครับแล้วก็ LiDAR Sensor นะครับส่วนตัว Air 5 เนี่ยจะมีอยู่แค่เลนส์เดียวไม่มีเลนส์ Ultra Wide และเลนส์ของตัว Air 5 เนี่ยนะครับไม่มีไฟแฟลชมาให้และสิ่งหนึ่งที่สายงานผมนะครับก็คือพวกวิศวะได้ใช้กันก็คือ LiDAR Sensor LiDAR Sensor เนี่ยจะมีให้ในเฉพาะตัว Pro เท่านั้นนะครับแล้วก็ LiDAR Sensor เนี่ยมันใช้งานได้เยอะนะทั้งเรื่องของการสแกนห้องเป็นแบบ 3D นะครับหรือว่าวัดความสูงวัดความลึกอะไรเงี้ยเอาง่ายๆสมมุติว่า คุณไปตรวจไซต์งานนะครับแล้วคุณอยากจะทำ map ห้องมาห้องนึงสมมติคุณอยากจะเป็น interior ออกแบบห้องให้ลูกค้า คุณก็แค่ใช้ iPad ของคุณเนี่ยกวาดรอบห้องเลยปุ๊บมันจะสร้าง map ที่เป็น 3 มิติมาในแอป Canvas นะครับถ้าให้ดูคร่าวๆมันจะทรงประมาณนี้นะ สมมุติว่าผมเป็น interior แล้วกันเนาะอยากจะไปตกแต่งคอนโดให้กับตากล้องผมอะไรเงี้ยสมมุตินะครับเราก็สามารถเอา iPad เนี่ยถ่ายรอบห้องไว้แบบนี้เลยปุ๊บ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 อย่างอันนี้คือห้องในสตูดิโอของเราเองนะครับเราก็สแกนมาเป็น CAD แล้วเราก็สามารถซูมดูว่าเออตรงนี้มันควรจะตกแต่งอย่างนั้นนะระยะนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับมุมมองเนี่ยให้กลายเป็น3มิติได้ อันนี้คือเราถ่ายกันโง่ๆนะครับเนี่ยอันนี้คือความเจ๋งของ LiDAR Sensor ที่มันทำงานให้ได้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเอาไปทำงานนะครับ มันไม่มีกล้องตัวไหนในโลกนี้ที่มันทำแบบนี้ได้ในปัจจุบันนี้ที่มันแบบใช้งานง่ายๆ ในราคา 30,000 จบนะครับวิดีโอคอลถ่ายทั่วไป TikTok IG เอาไปเลยดีนะครับ ถัดไปเป็นเรื่องของการใช้งานแบบ performance ละก็คือเรื่องของการเล่นเกมกับเรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะครับ เอาเกมก่อนได้ไหมเกมเนี่ยความแรงสุดด้วยกันทั้งคู่นะครับ AnTuTu ของ iPad Pro นะครับจะอยู่ที่1,200,000 ส่วน iPad Air จะอยู่ที่1,050,000 ต่างกันเยอะไหม พอสมควรแต่ไม่ได้เยอะมากสาเหตุที่มันต่างกันเนี่ยเป็นเพราะว่าตัว storage ของ iPad Pro เนี่ยนะครับเวลาเราไปเช็คดูค่า read ค่า write เนี่ยสูงกว่า iPad Air ค่อนข้างเยอะ ถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆ ให้คุณพอเข้าใจแบบง่ายๆนะ แต่ว่าไม่ใช่แบบนั้นนะครับ แต่คือพยายามเปรียบเทียบให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกัน ประหนึ่งว่า iPad Pro เนี่ยมันใช้ SSD ที่มันวิ่งความเร็วประมาณสัก 5,000 เมกแต่ iPad Air เนี่ยมันใช้ SSD ที่วิ่งความเร็วประมาณสัก 1,000 เมกนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะเปรียบเปรยให้ได้ เพราะว่าคะแนนมันออกมาเป็นแบบนั้น แต่ NAND Flash หรือว่าตัว storage ข้างในมันเนี่ยผมไม่เคยแงะดังนั้นผมไม่รู้ว่ามันคนละเกรดกันหรือเปล่า โอเคไหมแต่คะแนนมันออกมาประมาณนี้คือห่างกันประมาณ 4 เท่า 5 เท่า ทีนี้การเล่นเกมถ้าเป็นเกมบ้านๆอย่าง ROV อย่าง pubg อย่าง Call of Duty หรือว่าเกมทั่วๆไปอะไรเงี้ยที่มันรองรับแค่ 60 เฟรม per sec นะครับผมบอกเลยว่าทั้ง 2 ตัวนี้ไม่ต่างกันจริงไม่ต่างกันเลยครับเหมือนกันเป๊ะทั้งขนาดหน้าจอความลื่นการบันทึกหน้าจอความร้อนการกินแบตความแรง Wi-Fi 5G อย่างเงี้ยเหมือนกันเลย <laughs> ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมอย่าง ROV หรือว่าแบบ Free Fire ที่มันรองรับแค่ 60 อย่างเงี้ยครับคุณเอาตัวไหนก็ได้ อยู่ที่ว่าคุณอยากจะได้อย่างอื่นเพิ่มอีกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ลำโพงที่มันดังขึ้นแรงขึ้นอยากได้กล้องด้วยอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะไปเอา Pro ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แบบใช้อะไรเยอะใช้แค่เล่นเกม Free Fire เองพี่ฉันเล่นแค่ ROV เองพี่มา Air ก็ได้ครับเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถ้าเป็นเกมบ้านๆนะเกมทั่วๆไป ROV อะไรเงี้ยผมก็คงให้ 10 10 ด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเล่นเกมที่มันระดับสูงเวอร์ๆอย่าง Genshin Impact อย่าง pubg เกมที่มันสามารถดัน frame rate ได้มากกว่า 90 หรือ 120อะครับผมแนะนำครับถ้าเกิดคุณชอบ feeling แบบนั้นนะมา Pro ครับสาเหตุที่ต้องมา Pro เนี่ยมีอยู่ 2 อย่าง 1 ละเกมพวกนี้มันจะมี setting พิเศษให้เฉพาะ iPad กับ iPhone 13 Series นะครับอย่างเช่น pubg คุณเปิด 90 frame rate ได้ใน iPad Pro แต่ iPad Air เปิดไม่ได้นะใน pubg งงไหมขนาดจอ 60อะก็เปิดไม่ได้ หรือ Genshin Impact นะครับคุณเล่นได้แบบ 120 frame rate ซึ่งไม่มีแท็บเล็ต Android ตัวไหนในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ที่ผมเคยเล่นมาหรือผ่านหน้าผ่านตาหรือรู้จักเล่นได้ เอาง่ายๆครับ Snapdragon 8 Gen 1 ที่ผมมีอยู่เนี่ยเอาให้มึงเล่น 60 ให้ลื่นก่อน นี่คือคำนิยามที่จะให้ความแรงกับมันได้นะครับ แต่ไม่ใช่กับ iPad ไม่ใช่กับ iPhone 13 Series ครับ iPhone 13 Pro 13 Pro Max เนี่ยคุณเล่นไปเลย ลื่นปื๊ดสกูตการ์ดแต่เวลาเราเล่นกับ iPhone แน่นอนครับว่าโอเคมันได้ 120 ก็จริง ลื่นก็จริง แต่ว่ามันลื่นได้แค่แป๊บเดียว หลังจากนั้นเนี่ย frame rate จะเริ่ม drop เพราะมันร้อนแต่ iPad ครับคุณเล่นไปเลย iPad Pro M1 คุณเล่นไปเลยครับลื่นๆไม่มีปัญหานะครับลื่นปื๊ดสกูตการ์ดก็คะแนนสำหรับการเล่นเกมระดับ high มากๆ หรือว่าเกมที่มันแบบให้ 120 เฮิร์ตซ์มาเนี่ยนะครับบางเกมนะตัว Air 5 มันปรับได้นะ อย่างเช่น Genshin อย่างเงี้ยปรับ 120 ได้ แต่เล่นได้แค่ 60 เพราะจอมันมาแค่นั้น ส่วนตัว Pro ครับ ปรับ setting 120 ก็เล่นได้ 120 ปรับ 90 ก็เล่นได้ 90เป็นไง ถ้าชอบเล่นเกมแบบจี๊ดจ๊าดแบบนั้นนะ เลี้ยวมา Pro เลยครับ การเพิ่มเงิน 5,000 หรือว่า 7,000 เนี่ย เป็นเรื่องที่คุ้มค่ามาก ความร้อนในการเล่นเกมนะครับ การกินแบตเตอรี่พอๆกันนะครับ ตัว Air 5 เนี่ยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ Air 4 Air 4 เนี่ยมันจะร้อนแบบสมาร์ทโฟน คือร้อนแผ่วๆเบาๆ แต่ Air 5 เนี่ยมันร้อนเหมือน Pro เลยครับ ร้อนกว่า Air 4 ประมาณนัก 10%น่ะพอๆกันเลยความร้อนดังนั้น ผมให้ผ่านเหมือนกัน ไม่ได้ร้อนจนจับไม่ได้นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นเกมกับ iPad เราก็ใส่เคสกันดังนั้นความร้อนแม่งก็อมอยู่ในเคสอะไม่ไปไหนหรอก แล้วก็ถ้าชอบเล่นเกมนะพยายามหาซื้อเคสที่มันมีรูระบายนะครับแบบนี้นะ เห็นไหมพวก Sugu เคสหรือว่าเคสยี่ห้อดังๆ UAG หรืออะไรครับเขามักจะมีตัวรูระบายอากาศกันออกมานะครับแบบนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมอันนี้ Sugu เคสจากร้าน 425 Degree นะครับเนี่ยคือคลิปนี้ไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์นี่แจ้งก่อน แต่ว่าผมใช้เพราะว่าเวลาเราทำงานหรือว่าเวลาเราเล่นเกมเนี่ยนะครับมันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับถ้าอยากซื้อก็ไปซื้อได้ที่ร้าน 425degree.com ขายของให้ลูกค้าเก่าสักทีหนึ่ง <laughs> คลิปหน้าเข้าด้วยนะพี่ขอบคุณครับ <laughs> โอเคถึงไหนแล้วตะกี้ความร้อนอ่ะความร้อนก็ผ่านไปนะครับเป็นเรื่องของตัดต่อวิดีโอตัดต่อวิดีโอเนี่ยนะครับเราไปตัดต่อวิดีโอมา 2 ความละเอียดก็คือ 4K กับ Full HD นะครับหลายๆคนที่ดูคลิปเดี่ยวของ iPad Air 5 น่าจะรู้แล้วว่าความเร็วของทั้งคู่มันเท่ากัน คุณฟังไม่ผิดครับ iPad Air 5 กับ iPad Pro M1 ผมไปตัดต่อวิดีโอ Full HD 4K มาความยาว 15 นาทีนะครับ พร้อมกับ Color Grading ด้วยนะ ผ่านแอป Luma Fusion คือเป็นแอปที่ Apple เขา Certify เองเลยนะ ในงานเปิดตัวว่าแบบทำงานได้ดีกับชิป M1 อะไรเงี้ย ก็ใช้เวลาในการ render เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคลิป Full HD 30 เฟรม ความยาว 15 นาที พร้อมกับ Color Grading เนี่ยนะครับ จะใช้เวลาไปทั้งสิ้น 2 นาที 36 วินาที ซึ่งน้อยมากนะ คุณอย่าลืมนะว่าคลิปมันยาว 15 นาทีอะแต่พวกเนี้ย render แค่ 2 นาทีครึ่งอะเสร็จแล้วกับวิดีโอแบบ 4K 30 เฟรม per sec พร้อมกับ Color Grading คือเอาให้มันสุดของ 4K 30อะใช้เวลาในการ render ครับ 8 นาที 51 วินาที และทั้ง Air ทั้ง Pro ครับ ใช้เวลาในการ render ทั้ง Full HD นะ ทั้ง 4K นะ เท่ากันเป๊ะเลย เร็วมากนะครับ เร็วแบบเร็วพอๆกับคอมเครื่องใหญ่ๆอะเผลอๆเร็วกว่าด้วยซ้ำนี่คือสิ่งหนึ่งที่มันทำได้ดีมากคือการตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็ต่อให้คุณซื้อ storage ในเครื่องมาน้อย อย่างเช่นตัว Air อย่างเงี้ย คุณซื้อ storage มาแค่ 64 คุณก็สามารถทำงานระดับ Full HD หรือว่า 4K ได้ เพราะว่าพอร์ตการเชื่อมต่อที่เขาให้มาครับ เป็นพอร์ต USB Type C 3.1 Gen 2 speed เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 10 นะ ประมาณ 10 Gigabit per sec แต่ถ้าเป็นตัว Pro ครับ ตัว Pro เนี่ยทำงานระดับสูงได้มากกว่านั้น จนถึงขั้นที่ว่ามีกล้องบางค่าย คุณเอา Type C เนี่ยเสียบเข้ากับตัวกล้อง แล้วลากมาเสียบเข้ากับ iPad ถ่ายรูปแกรบภาพทั้งหมดนั้นอยู่ใน iPad คุณเรียบร้อยแล้ว พร้อมทำงาน พร้อมแต่งภาพ พร้อมตัดต่อ นั่นคือความเจ๋งของ Pro ที่ Pro มันจะให้ Exclusive ได้มากกว่า แต่ถามว่าความเร็วสายอย่างเงี้ย ถ้าแค่ถ่ายโอนไฟล์นะ พอๆกัน คือเร็วพอๆกัน เพราะว่าตัว external SSD ทั่วไปเนี่ย มันจะวิ่งอยู่แค่ประมาณ 1,000 เมก ซึ่ง 1,000 เมกไอตัว 3.1 Gen 2 มันก็เหลือเฟืออยู่แล้ว แต่ตัว Pro เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะต่อจอด้วย อยากจะส่งผ่านข้อมูล อยากจะชาร์จไฟด้วย พอร์ตมันจะดีกว่า เพราะเป็น Thunderbolt 4 สุดท้ายนะครับ เรื่องของ speed Wi-Fi นะครับ เรื่องของตัว Bluetooth เรื่องของการเชื่อมต่อ เรื่องของความร้อนแบตเตอรี่นะครับ การใช้งานแบตเตอรี่เนี่ย เหลือเชื่อนะว่าแบตเตอรี่เนี่ยของตัว Pro กับตัว Air 5 เนี่ยใกล้เคียงกัน ถ้าไม่ออกแดดแบบใช้งานทั่วไปเปิด Facebook นู่นนี่นั่นดูหนังฟังเพลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับพอๆกันนะครับอยู่ได้ประมาณวันครึ่งจนถึง 2 วัน แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเท่าที่ผมใช้งานมานะ ผมอาจจะรู้สึกไปเองว่าแบบไอตัว Air 5 เนี่ยมันอึดกว่าอยู่ประมาณนึงเลยเหมือนกันประมาณสัก 10-20%แต่ว่าถามว่ามันข้ามวันด้วยกันทั้งคู่ไหมผมว่านะถ้าคุณไม่ได้เล่นเกมโหดๆเวอร์ๆนะข้ามวันด้วยกันทั้งคู่ ยกเว้นเรื่องของการเล่นเกมแบบโหดๆถ้าคุณเล่นเกมแบบโหดๆนะครับตัว iPad Pro เนี่ยแบตเตอรี่มันจะลดเยอะกว่า ผมจำเป๊ะๆไม่ได้นะ แต่จำได้คร่าวๆว่า 1 ชั่วโมงของ iPad Pro M1 เนี่ยนะครับถ้าเล่นแบบหนักๆ มันจะลดไปประมาณ 25-26%แต่ไอตัว Air 5 เนี่ยมันจะลดไปประมาณ 22%คือห่างกันอยู่นิดนึงใน 1 ชั่วโมงอ่ะอาจจะเหลื่อมกันนิดหน่อยประมาณนี้ สามารถไปดูการทดสอบเกมเพิ่มเติมได้นะ ในช่องแบงก์เกมจ๋าเดี๋ยวขึ้นมาให้นะครับในนั้นมันจะทดสอบละเอียดกว่าของผมอีกนะครับอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเป็นประมาณนี้เนาะความร้อนพอๆกันนะครับการจับสัญญาณ Wi-Fi การจับบลูทูธทั้ง 2 ตัวเนี่ยให้ Wi-Fi เหมือนกันคือ Wi-Fi 6 แล้วก็ Bluetooth 5.0 iPad เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Gen 9 ไล่มาถึงตัว Pro เนี่ยนะครับการจับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับ top ของแท็บเล็ตในท้องตลาดเลยนะคือถ้าเกิดว่าคุณมีบ้านหลายชั้นอย่างผมออฟฟิศผม 4 ชั้นใช่ไหมครับมันเกาะได้ยันแบบสัญญาณ Wi-Fi ชั้น2อ่ะขณะที่มือถืออย่าง iPhone อ่ะมันจับไม่ได้เลยด้วยซ้ำอ่ะมันจับดีมากนะครับแล้วก็ speed ของ Wi-Fi 6 ครับถ้าเกิดว่าเน็ตคุณแบบ 1,000 เมกที่บ้าน มันจะวิ่งอยู่ประมาณ 750ถึง800 อัพโหลดดาวน์โหลดอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งก็ตามราคา เพียงแต่ว่าตัว Pro เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปเทียบกับ Galaxy Tab หรือว่าไปเทียบกับพวกสมาร์ทโฟน Android ในราคา 30,000 ขึ้นไปเนี่ยครับปัจจุบันเนี่ยเขาให้ Wi-Fi 6E กันมาแล้วถามว่าผมอยากได้ไหมผมอยากได้แต่ถามว่า Air ไม่ให้มาเนี่ยผมโกรธไหมผมไม่รู้สึกอะไรนะเพราะถือว่าเป็นปกติของ rate ราคา 20,000 แต่พอเป็น 30,000 ปุ๊บเนี่ยนะครับควรจะมีแต่ว่าก็เข้าใจได้เหมือนกันว่า Pro เนี่ยมันออกมาก่อนที่ Wi-Fi 6X หรือว่า Wi-Fi 6E เขาจะแพร่หลายก็เลยแบบไม่เป็นไรปล่อยผ่านได้ก็ให้เหมือๆกันแล้วกันเนาะ Wi-Fi 6 กับ Bluetooth 5.0 นะครับนี่ก็เป็นการใช้งานทั้งหมดละนะครับของ Air 5 แล้วก็ Pro M1 11 นิ้วนะครับมีอยู่อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะพูดก็คือตัวปัญหาประจำรุ่น ต้องเกริ่นไว้ก่อนว่า Air 5 เนี่ยทั่วโลกเปิดตัวมาได้ประมาณ 2 สัปดาห์ แล้วก็วางขายในประเทศไทยเนี่ย Air 5 นะวางขายได้แค่ 1 สัปดาห์เท่านั้น ก็เลย defect ทั่วๆไปเนี่ยตอนนี้หลายๆคนยังไม่ได้เครื่องด้วยซ้ำอะ defect เยอะๆมันก็เลยยังไม่ออกเหมือนกับตอนสมัย iPad Air 4 ที่เราบอกว่าเออ defect เรายังไม่เจอนะ มีบางคนเจอเรื่องจอ มีบางคนเจออะไรแต่ว่าน้อยมากในยุคนั้น ปัจจุบันมันก็เยอะขึ้นถูกไหมแต่ว่าก็อาจจะยังบอกได้ไม่หมด บอกได้อยู่แค่อย่างหนึ่งที่ผมเจอเอง ก็คือผมซื้อมา 2 เครื่องนะครับ ซื้อเครื่องสีฟ้ากับเครื่องสี Starlight มา ทั้ง 2 ตัวเหมือนกันเลยคือฝาหลังนะครับมันจะมีปัญหาอยู่คือเหมือนเหล็กมันจะบางหรือว่ามันประกอบไม่แน่นก็ไม่ทราบนะ กดแล้วมันจะบุ๋มๆนิดนึงนะครับเวลาเช็คเครื่องเราไปดูได้ในคลิปเก่าๆมันกดแล้วมันบุ๋มลงไปเลยอะแต่ว่ามันก็จะเด้งขึ้นมานะคือฝาหลังมันย้วยกดไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีความแบบไม่ค่อยแน่นประกอบไม่ดีหรอหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบ แต่ผมไม่เจอนะ ผมกดไปแล้วผมไม่เจอยวบๆนะ เอาเจอ <laughs> ก็แนะนำให้ว่าใส่เคสดีๆ แล้วกัน ส่วน iPad Pro เนี่ยมันออกมานานแล้วนะครับ มันก็จะมี defect ประจำรุ่นอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าใครใช้งานไม่ระวังทำมันหล่นบ่อยๆนะครับไอตัวสแกนหน้ามันก็จะเสียนะครับ ซึ่งสแกนหน้ามันซ่อมไม่ได้นะครับ มันเป็นฮาร์ดแวร์ที่ติดมากับบอร์ดเลยนะ ก็จะต้องเคลมเครื่องใหม่ อันนี้แพง ระวังใส่เคสดีๆได้ กับอีกอันนึงก็น่าจะเป็นตัวเครื่องที่มันไม่งอ มันไม่บุ๋มนะ ไม่หักเลย <laughs> ก็เรียกว่า hardcore พอสมควร แต่ว่านั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าคุณไม่ได้ใส่เคส หรือไม่ก็เคสมันไม่ได้แข็งแรงพอนะครับ แนะนำว่าให้หาเคสที่มัน protect ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องเป็นซูกูเคส หาพวก UAG ก็ได้ หาเคสยี่ห้ออะไรก็ได้ ขอให้มันดีๆหน่อย แล้วก็ถ้าอยากให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็ติดฟิล์มกระจกช่วยได้อีกชั้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็น defect ประจำรุ่นนิดๆหน่อยๆเนาะ ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เป็น feeling การใช้งานของ iPad Air 5 กับ iPad Pro M1 นะครับ ซึ่ง iPad Air 4 เครื่องก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราก็จะไปขายใน IG นะครับ แล้วก็ iPad Air 5 เนี่ยผมซื้อมา 2 เครื่อง ขายทีมงานไปแล้ว 1 เครื่องนะครับ ทีมงานมาขอซื้อก็คือไอ้แบงค์เกมจ๋านั่นเองนะ มาขอซื้อเครื่องสี Starlight นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเหลือเครื่องสีฟ้า เดี๋ยวไปขายต่อใน IG นะครับ รีบๆแล้วกัน เพราะว่าอาจจะหมดก่อนที่คุณจะกดเห็น <laughs> เพราะว่า 1 นาทีมันก็ไปแล้วนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ อยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์มา อยากให้เทียบกับตัวมินิ อยากให้เทียบกับตัว iPad Air 9 นะครับ Gen 9 นะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพวกเราไว้ได้นะครับ เพราะว่าพวกเรานั้นซื้อกันหมดเลยนะครับ คลิปนี้ no sponsor นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านด้วยแล้วกันที่เป็นสปอนเซอร์ให้ในทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะครับ เข้ามากดดูคลิปพวกเรานะครับ กดไลค์ กด subscribe ให้ แค่นี้พวกเราก็จะได้มีตังค์มาทำรีวิวพวกนี้ให้ เพราะว่าไม่มีใครจ้างนะครับ Apple ไม่ส่งมาอยู่แล้วครับ ใส่เขาขนาดนี้ <laughs> ไม่ฟ้องก็บุญแล้วนะฮะ ก็ใครอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ2,100,000 subscribe ในช่องกูแซบแล้วก็ 500,000 subscribe ในช่องตั้มยังนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องตั้มยัง กดติดตามไว้หน่อยก็จะขอบคุณมากๆนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม IG กดให้หน่อย ใครยังไม่ได้กด TikTok กดให้หน่อย ใครยังไม่ได้กดเงินธนาคาร กดมาเผื่อด้วย ขอบคุณมาก เจอกันใหม่ในคลิปหน้า <laughs> ลาไปก่อน สวัสดีครับ